สำรวมจ๋านี่มาแล้วจ้ะอาหารและยา ทานนะ <laughs> ขอบใจมากนะ <laughs> ไม่เป็นไรหรอกอืมความจริงนะบ้านเนี้ยขาดเสียงพูดของเธอไปนะเงียบเหงามากเลยอ่ะฉันต้องเดินไปหัวเราะไปมันจะได้ไม่เหงา <laughs> เออไม่งั้นเงียบเงียบบ้านเนี้ย ฉันก็อยากจะหายพูดไม่ได้มันอึดอัดจะตาย <laughs> ใช่เลยถ้าเธอไม่พูดเธอก็อึดอัดเนาะ ถ้าอย่างนั้นนะเธอก็ต้องรีบกินข้าวแล้วก็กินยาที่หมอให้อยากจะได้หายเร็วๆนะ <laughs> แล้วหมอบอกว่าเมื่อไหร่ฉันจะหายแล้วฉันเป็นอะไร
ฉันเห็นสภาพสำรวมมาแล้วนะโทรมสุดๆเลยเธอ
จริงเหรองั้นที่เขาว่าเป็นมะเร็งใกล้จะตายอ่ะก็จริงนะสิ
หมอก็ยังไม่บอกเลยว่าเป็นอะไรอ่ะแต่สงสัยหมอคงไม่กล้าบอกมั้ง ฉันว่ากรรมคงจะตามสนองอะนะ เมาคนอื่นไว้มาก เป็นมะเร็งที่ไหนไม่เป็นดันเป็นที่คอ
อุ้ยแล้วอย่างเงี้ยพวกเราจะเป็นไหม
นั่นสิ
พวกเราอ่ะก็ชอบเมาเรื่องคนอื่นก็อยู่เหมือนกันนะ
เมาที่ไหนเราโทรจิตคุยกันต่างหากล่ะ
เหรอ
เออเออเออจริงจริงจริงใช่ใช่ใช่
เขาว่ากันว่ามีพี่แฟรงค์พาคุณอิงกมลเข้าโรงแรม
สำหรับผู้ใหญ่ ที่ชอบโกหก เอาเรื่องของคนอื่นไปพูดจาให้เสียหาย ระวังเถอะค่ะสักวันพระจะลงโทษ ทัดว่า เรื่องป้าคนนั้นน่ะ อิงผิดไหมคะ
ผิด
งั้นก็แปลว่าป้าคนนั้นถูกเหรอคะ
ผิด
ตกลงผิดถูกยังไงกันแน่คะเนี่ยนี่ทัดอย่ามากวนอิงนะคะ
จะผิดหรือจะถูกเนี่ยนะ มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าใครทำอะไร แต่มันขึ้นอยู่กับว่าเรามองมุมไหน ทุกคนน่ะก็มีเหตุผลของตัวเองทั้งนั้นแหละ แต่ถ้าเกิดเราอะนะ ลองพยายามเข้าใจในเหตุผลของเขาให้มันมากขึ้น เราก็จะรู้สึกโกรธเขาน้อยลง
งั้น อิงควรจะทำยังไงอะคะ
อิง อิงรู้ดีอยู่แล้วนะว่าควรจะต้องทำอะไร จะทำอะไรก็รีบๆทำ อย่าให้ช้าเกินไป เพราะบางทีอ่ะมันอาจจะสายเกินแก้นะ
ล้างให้ออก ล้างให้ออก ขอล้างใจเธอ
นั่นนายจะรีบไปไหนในเพียบพร้อม ถ้านายไม่อยากคุยกับฉันน่ะ งั้นฉันไปก็ได้ ฉันเป็นคนไม่ดี ไม่มีคนอยากยุ่งด้วยหรอก
เออคุณพอครับ สงสัยวันนี้คุณพอต้องกินยาไม่ได้เขย่าขวดหรือไม่ก็ฉีดยาคนไข้เข้าแขนตัวเองแน่ๆเลยครับถึงมาแปลกๆพิลึกขนาดนี้นะครับ
นี่นายที่ว่าฉันเหรอ ที่ฉันมาวันนี้ เพราะฉันมีเรื่องอยากจะพูดกับนายสามเรื่อง เรื่องแรก ฉันอยากจะขอบคุณนาย ที่นายพาฉันไปเลี้ยงข้าว ถึงฉันจะไม่ชอบอาหารแบบนั้นแล้วมันก็ไม่อร่อยเอาซะเลย แต่ถึงยังไงมันก็มาจากเงินน้ำพักน้ำแรงของนาย ยังไงฉันก็ต้องขอบคุณ ส่วนข้อสอง ฉันต้องขอโทษนายที่ฉันชอบโวยวายใส่นายแล้วก็ทำให้นายเจ็บตัวอยู่ตลอดเวลา มันเป็นความผิดของฉันเอง
ข้อสาม ข้อสามคุณผออย่าบอกนะครับว่ามัน
ฉันรักนาย คำนี้ใช่ไหมที่นายคิดว่าฉันจะพูด อย่าหวังให้มันมากไปหน่อยเลยนายเพียบพร้อม
ขอโทษนะครับ ผมมันไม่เจียมตัวเองอะครับ ว่าแต่ว่าอีกเรื่องนึงคืออะไรครับคุณผอ
ฉันมีเรื่องจะให้นายช่วย
คือทั้งหมด ที่คุณผอมาหาผมเนี่ยแล้วก็ พูดทุกอย่างนี่ก็เพื่อให้ผมช่วยคุณผอใช่ไหมครับ
ฉันอุตส่าห์มาขอโทษแล้วก็ขอบคุณนายด้วยความจริงใจ แต่ถ้านายอยากจะคิดอย่างอื่น มันก็เรื่องของนาย ฉันไม่น่ามาขอร้องนายเลย
คุณผอครับ คุณผอจะให้ผมช่วยอะไรครับ น้าสำรวมครับ ทำไมน้าไม่พักผ่อนเยอะล่ะครับจะได้หายไวๆนะ พักยังไงก็ไม่หายหรอก เวลาฉันเหลืออยู่ไม่มากไม่อยากเสียเวลาไปกับการนอน โหน้าสำรวมครับแต่ว่าหมอเขายังไม่บอกเลยนะว่าน้าเป็นอะไรอ่ะ ไม่บอกก็รู้คนเขาพูดกัน ก็ก็พูดกันนะครับมีปากเขาก็พูดไปเรื่อยนะนะอย่าไปใส่ใจเลยนะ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  นั่นสิ พวกมีปากก็พูดไปเรื่อย แย่เนอะใช่ครับแย่มากนะครับนะสำรวมพวกมีปากนี่ก็พูดไปเรื่อยพูดไปเรื่อยนะครับไม่ห่วงคนฟังบ้างเลยอ่ะอืม อุ้ย ผมไม่ได้ว่าน้าสำรวมนะครับ ไม่เป็นไรหรอกฉันรู้ตัว อืมผมไม่ได้ว่าน้าจริงๆนะ นะครับ เออ น้าสำรวมครับ ผมถามน้าสำรวมตรงๆเลยนะครับผมถ้าเกิดมีใครคนนึงเนี่ย เขาทำไม่ดีกับน้าสำรวมแต่ว่าเขารู้สึกผิดแล้วก็อยากจะขอโทษน้าเนี่ย น้าจะให้อภัยเขาไหมครับ ให้สิเพราะฉันเองก็อยากจะขอโทษเขาแล้วก็อยากให้เขา ให้อภัยฉันเหมือนกัน ฉันรู้ ว่าฉันทำสิ่งที่
ฉันรู้ ว่าฉันทำสิ่งไม่ดีกับหนู ฉันขอโทษ ให้อภัยก่อนที่ฉันจะตายด้วย คุณป้าคะ คุณป้าจะไม่เป็นอะไรนะคะ หนูจะหาคุณหมอที่เก่งที่สุดมารักษาคุณป้าให้หายค่ะ
นี่ สองคนนั่นเขาจะทะเลาะกัน
ไม่หรอกค่ะ ช่างมันเถอะ หนูต่างหากค่ะที่ผิด ที่พูดไม่ดีกับคุณป้าทั้งที่มันไม่ควรเลย หนูขอโทษนะคะ